สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์นะมาครับ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์แล้ว นะครับเชแรน นะ และก็คำถาม นะกดแชร์ออกไปกันได้นะครับคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาแล้วนะครับนะจริงๆอ่ะคำถามเอาเป็นว่าเขาจะกลับมาไหมผมตอบแค่นี้นะเพราะคุณถามยาวมามากๆนะ เวลาถามคุณต้องมี limit
ลูกสามี ที่เลิกกันไปเขาคิดยังไงกับเราเขาอยากกลับมาอยู่กับครอบครัวไหมอันนี้สองคำถามค่ะ
เอาเป็นว่าผมดูแค่ว่าจะกลับมาไหมเอา
เอ้ยคิดยังไงอ่ะคิดยังไงมันแค่ความคิดนะแต่ว่าถามว่าสิ่งที่เขาจะกระทำเลยคือว่าเขาจะกลับมาอยู่กับครอบครัวไหมดีกว่า คำถามนี้น่าจะสำคัญกว่านะคะ
ยังครับนิ่งอยู่ครับ
เขายังพยายาม คิดพิจารณาหลายรอบอยู่นะใช่ไหม
ใช่
ใช้ความคิดนะคะให้รอบคอบอยู่นะคะตอนนี้ คุณรุ่งนะคะแชร์แล้วอ่ะ คุณเรียกว่ามีแฟนตัวยงด้วยนะคะคุณกินอิ่มนะคะสวัสดีค่ะ แชร์แล้วค่ะจูนจะได้เงินจากพี่ปลายไหมคะเดือนนี้
ไม่น่าได้ครับปิวปิ้วครับเขาเองก็น่าจะลำบากอยู่เพราะไพ่มันขึ้นแบบนี้
แชร์แล้วค่ะเกตคนชื่อกล้องจริงใจกับหนูไหมคะ
เมตตามหานิยม
จริงใจ รักมั่นคงนะคะแชร์แล้วอาร์มความรักโสดครับ เอ๊ะทำไมได้ไพ่ใบเดิมอีกแล้วอะบาสอะ ถามเรื่องธกส.ก็ใบนี้
ส่วนอุปสรรคเยอะพูดตรง
คือไพ่บอกว่าช่วงนี้ถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรอยู่อะ
มันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมปล่อยไปไม่มีอะไร
ปล่อยไป แล้วเดี๋ยวอนาคตจะดีขึ้นเองนะคะ
3 วันนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้น
ความรักคือมันเป็นไพ่เดินทางด้วยอะนะแล้วก็อะไรสถานที่ติดน้ำเกี่ยวกับน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะคุณประภัสสรนะคะ
มาครับเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้
แชร์แล้วค่ะอันพ่อของลูกเขา เคยคิดที่จะมาหาลูกไหมเอาความคิดอีกแล้วนะเคยคิดที่จะมาหาลูกไหม อ่ะคิดไหมคิดค่ะ คิด
ไพ่ดีนะ
น่าจะถามไปเลยนะว่าพ่อของลูกเขาจะมาหาลูกไหมไปเลยก็จะได้มานะคะ แต่อันนี้ถามว่าเขาคิดไหมก็ได้คิดนะคะแชร์แล้วค่ะแยมของที่เคยขอพ่อแม่ไปจะมีโอกาสได้ไหมคะ โอ้ ได้สิคะใช่ไหมแต่เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เขามองการไกลไว้แล้วนะว่าอะไรคุ้มไม่คุ้มนะคะ
อืม อืม
อะไรที่ดีกับเราเนี่ยเขาจะน่าจะให้นะ
อืม อ่า
แชร์แล้วค่ะจ๋อมจะย้ายงานใหม่จะเป็นยังไงคะ ถ้าจะย้ายงานใหม่จะเป็นยังไง
ดีครับดีย้ายได้แต่จริงๆมันไม่มีเกณฑ์ย้ายนะเนี่ย
เออ
อืม
แต่ว่าถามว่าถ้าย้ายจะเป็นอย่างไร
ดีได้งานเลยได้เก้าอี้เลยแต่ว่ามันเหมือนกับ
อืม แต่อาจจะไม่ค่อยอิสระ
อืม
อาจจะได้ทำได้อยู่ในอะไรแคบๆแบบมีกรอบมีอะไรทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
ขอบคุณนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแชร์แล้วจี๊ดอยากทราบว่าเนื้อคู่จะมาช่วงไหนคะแล้วดู3วันนะคะ3วันนี้จะไม่มีนะคะไม่มีคนมาหลอกนะ ระวังคนหลอกด้วยนะคะ The Moon The Moon
เมตตา นะเข้ามากันได้นะครับคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ถ้าพ้นจากคำว่าสดไปแล้วอ่ะแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าเราไม่ได้อยู่นี่ก็แปลว่าถามไปก็เท่านั้นแล้วนะครับ
รูปนี้สวยเดี๋ยวโพสต์ซะหน่อย
ถ้าอยากดูดวงแบบเป็นส่วนตัวมาข้างหลังได้ครับเสียค่าครูนะ มาดูข้างหลังได้ครับถ้าอยากดูจังๆครับนะแต่ข้างหน้านี่พิมพ์ถามได้คนละหนึ่งคำถามโอ้เยอะแยะแล้วคำถาม
อ้าวเหรอ อย่าดูดวงมากๆดูได้ค่ะตอนนี้เราคิดว่าจะมีโปรโมชั่น
เดี๋ยวให้อาจารย์โอบอก
ไหม
ของอาจารย์โอเลยครับอาจารย์ดูกับอาจารย์โอเลย
เอาไหมเอาไหมไม่ ช่วยกันสิ
ไม่ดูอาจารย์โอเลย
ทำไมล่ะ
ผมไปดูพลังจิตผมเก็บไว้ดูพลังจิตอย่างเดียวของอาจารย์โอนี่คือจะดูทั่วไปได้เลยครับนะมาเลยครับนะ
อ่ะอย่าดูดวงมากๆครับ
มาสิก็ถามเข้ามา
อาจารย์ท็อปอะทิ้งโอ้แล้วเหรอ
ไม่ได้ทิ้งคืออาจารย์โอเข้าใจไหมว่าอะไรที่ใช้กับอะไรได้เนี่ยเราต้องเก็บสิ่งนั้นไว้ใช้ในความจำเป็นในแต่ละสิ่งอย่าเอาไปใช้ปนกันมันไม่ดีนะตรงนั้นอ่ะ
ให้โอ้แยกไปดูคนเดียวเหรอ
เข้าใจป่ะ ไม่ใช่คือเอาเป็นว่าดูได้แต่ต้องฟังคืออ่ะมา
เอาใช่ไหม ดูใช่ไหมสองคนนะ
ผม
เราจะได้บอกไป
ไม่ดู
ไม่โอ้ถึงถามไงให้โอ้ดูคนเดียวใช่ไหม
ใช่ให้อาจารย์โอดูคนเดียวไปเลยอ่ะมา
เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยบอก หรือบอกเลยดี
ให้อาจารย์โอไปดูคนเดียวเดี่ยวเลย
บอกไปเลยนะ
ผมไม่ดูด้วยอ่ะ
บอกไปเลยนะ
อาจารย์โอดูเดี่ยวครับ
จะบอกว่ามีราคาโปรโมชั่นนะคะในช่วงโควิดนี้โควิด-19 นี้นะคะก็คือว่า รับดูไพ่ยิปซี
ทำไมคนเยอะจัง
ราคาโปรโมชั่นพิเศษ ไม่พูดละ ไม่พูดแล้วนะอ่ะ นัดสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ The Sun ครับ
แข็งแรง แชร์แล้วค่ะแอมพ่อของลูกที่เลิกกันมีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันไหมคะ
ยังครับ
ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดบอกไปแล้วเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมาะสมมากเลยเพราะคนกำลังรอคำตอบ
ก็คือให้อาจารย์โอ้เนี่ยพูดไปเลย
จะบอกว่ามีราคาโปรโมชั่นค่ะ250 บาทนะคะดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์โอนะคะ
ดูอาจารย์โอ้นะครับนามาเลยครับ
ขอบคุณครับสงสัยเจ้าตัวกำลังเป็นไพ่ใบนี้ครับ ไปเที่ยวทางน้ำก็ได้นะ นิติกรแชร์แล้วครับไม่มีชื่อเล่นไม่มีชื่อเล่นไม่มีคำถาม
ข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วค่ะเฟิร์นสิ่งที่หวังอยู่ตอนนี้จะได้ไหมคะ ได้ค่ะสมความปรารถนาเลยนะคะเป็นไพ่สมหวังไพ่อธิษฐาน แชร์แล้วโบ๊ทลักษณะเนื้อคู่ครับ
อ๋ออันนั้นต้องดู10ใบครับข้ามไปเลยครับดูไม่ได้ครับ
นัดสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
แย่ลงครับ ให้ระวัง
ระวังป่วยหนักนะอันนี้น่ากลัวนะคะ ทำงานที่ทำงานใหม่ผมจะเป็นอย่างไรบ้างหนึ่งคำถามละแล้วก็คำถามที่สองแล้วมีเกณฑ์จะได้ย้ายอีกไหมครับ
ไม่ดูครับเพราะคุณถามแยกออกเป็นสองข้ามไปเลยครับ
ถามมาสองคำถามแล้วก็ชื่ออะไรก็ไม่บอกแชร์แล้วก็ไม่มี
เอาเลยครับ
ยูริจะมีเงินไหมอันนี้ไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นอะไรเลยนะคะจะดูไหมผิดกฎนะเนี่ย
ไม่ดูไม่ดู
แชร์แล้วค่ะไพรคนที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้เมื่อคืนที่เขาโพสต์หมายถึงเราไหมคะ หมายถึงเราไหม ใช่ไหม
น่าใช่อ่ะ ไปต่อครับ
แชร์แล้วค่ะไพรถามแล้วแชร์แล้วค่ะนกโชคลาภพรุ่งนี้ค่ะ โอ้ได้มาจากการงานที่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ต้องขยันมากเลยกว่าจะได้เงินนะคุณนกนะครูนกนะคะ ใครมากระหน่ำไลฟ์ให้ขอบคุณมากเลยนะคะแชร์แล้วกุ้งตอนนี้เขาเริ่มใจอ่อนอยากกลับมาคืนดีบ้างหรือยัง
เขาไปเรื่อยๆครับ
ไม่เลยค่ะไม่เลย
คือคุณกุ้งเนี่ยถาม 2-3 รอบจนไพ่เปลี่ยนแล้วจากดีกลายเป็นร้ายแล้วอ่ะ
ชื่อเกมครับแชร์แล้วครับที่ทำงานใหม่เป็นอย่างไรครับ เจ้านายดีค่ะ
ไพ่
เจ้านายอุปถัมภ์ แชร์แล้วค่ะสอนปีนี้ ฮะ อ๋อชื่อสอนใช่ไหมแชร์แล้วค่ะสอนปีนี้จะได้เป็นทหารไหมคะดู3 วันเองนะคะ จะดูไหม
ไม่ดูครับมันไกลเกิน
ดู 3วันนะคะความรักตอนนี้ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
คือถ้าไม่มีแชร์
ยูริจะมีเงินไหมไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วค่ะกีลูกค้าจะโอนเงินให้ตามนัดไหมคะขอบคุณอาจารย์ทั้งสองไม่
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป ไม่ตามนัดครับ
โหแบบใจเรานี่รุ่มร้อนไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเราเลยนะ แชร์แล้วค่ะความรักตอนนี้ไม่มีสถานะเลยโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะชื่ออะไรด้วย อย่าลืมนะโปรโมชั่นดูดวงกับอาจารย์โอ้นะคะไพ่ยิปซี250 บาท ปกติดูแพงกว่านี้มากนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นช่วงโควิดไงอยากจะดูแบบ คืนกำไรให้ลูกดวง แล้วค่าครูน้อยๆก็ได้ แต่อาจารย์ท็อปไม่ร่วมด้วยนะคะอาจารย์โอดูคนเดียวไพ่ยิปซีกับอาจารย์โอนะคะ250
อืม
บาทค่าครู ใครสนใจ ก็มาสอบถามได้ค่ะ อย่างนี้โอต้องใช้เลขทะเบียนโอเอ้ยเขาเรียกเลขบัญชีโอเนี่ย
อืมอืมดูเดี่ยวไปเลย เดี่ยวไปเลย
กอย่านัด
ไม่มีแชร์ข้ามไปเลย
มีแฟนค่ะความรักตอนนี้ค่ะคุณนัทนะคะไม่มีแชร์กอย่าแฟนปัจจุบันไม่มีแชร์
คือแต่ละคนนี่
อ่ะบอกไม่ได้ปักหมุดเอาไว้เนาะท็อป
อ่ะสอนสอน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะให้ชัดเจนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแชร์สาธารณะนะคะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยทำถูกกฎก็ดูให้ฟรีแล้วนะคะ ฟรีเฉพาะในรายการสดเท่านั้น
เฉพาะในรายการนะ ถ้าไปข้างหลังไมค์อ่ะ
ถ้าไปข้างหลังมีค่าครูค่ะ
อืม
ในแชทมีค่าครูทุกกรณีนะคะ อย่ามาบอกว่าขอลองดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีครับ
เมื่อก่อนนี้นะโอ้โหคุณโปรไฟล์ดีมากเลยนางแบบเลยแบบหรูหราสวยงาม มาตื้อถามขอลองดูหน่อยได้ไหม
เอาละครับนะครบเวลาลงแล้วนะครับนะ เอาละ ก็สักพักหนึ่งผมก็จะไปแล้วนะครับ
อย่าลืมนะคะดูดวงไพ่ยิปซีกับจารย์โอ ค่าครูเพียง250 บาทสนใจทัก ข้างหลังได้ค่ะมา
อืม